สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 ที่น่ารักของครูทุกคนนะคะกลับมาพบกับครูอีกแล้วในวิชาคณิตศาสตร์วันนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนและทศนิยมค่ะ บทเรียนในวันนี้นะคะเราจะเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนจะยากจะง่ายแค่ไหนลองไปตามกันดูค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆช่วยครูอ่านหน่อยสิคะว่าทศนิยมนี้อ่านว่าอะไร 0.1 ทศนิยมนี้มีกี่ตำแหน่งคะ เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งเพราะเลขหลังจุดมี 1 ตัวนะคะทศนิยม 1 ตำแหน่งเขียนเป็นเศษส่วนต้องมีส่วนเป็น 10 ถูกต้องไหมคะอ้าวเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษ1ส่วน10นั่นเองต่อไป 0.01 เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งเอ่ย เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะสามารถเขียนเป็นเศษส่วนโดยมีตัวส่วนเท่ากับส่วน 100 แบบนี้ อ่านว่าเศษ1ส่วน 100 นักเรียนยังจำได้ใช่ไหมคะถ้าทศนิยม 2 ตำแหน่งจะต้องมีส่วนเป็น 100 ครูมีเทคนิคการจำก็คือทศนิยม 2 ตำแหน่ง ก็คือ 100 มี0 2 ตัวนั่นเองค่ะอ้าวต่อไปค่ะ 0.001 เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง ทศนิยม 3 ตำแหน่งแสดงว่ามีส่วนเป็นเท่าไหร่คะเลขอะไรเอ่ยที่มี0 3 ตัว ก็คือเศษ1ส่วน 1,000 นั่นเองอันนี้ก็คือเทคนิคการจำง่ายๆนะคะอ้าวเราลองมาดูโจทย์ปัญหาข้อนี้กันดีกว่าเขาบอกว่าจงเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วน ทำยังไงนะถึงจะเปลี่ยน 0.5 ให้เป็นเศษส่วนได้ ข้อนี้ทศนิยม ไม่มีจำนวนเต็มใช่ไหมคะ ก็คือมีศูนย์หน้าจุดก็เขียนเป็นเศษส่วนเลยคือทศนิยม 1 ตำแหน่งเขียนเป็นเศษส่วนได้มีส่วนเป็น 10 ก็คือเศษ5ส่วน 10 แบบนี้ 18.6 18.6 นี้มีจำนวนเต็มอยู่ด้านหน้าเต็มๆ 18 ค่ะดังนั้นจะเปลี่ยนเป็นจำนวนคละ เขียน 18 ไว้ก่อนจุด6คือทศนิยม 1 ตำแหน่งเหมือนเดิมค่ะทศนิยม 1 ตำแหน่งต้องมีส่วนเป็นอะไรคะ มีส่วนเป็น 10 ดังนั้น เขียนได้ว่า 18 เศษ6ส่วน 10 แบบนี้ ต่อไปค่ะ 12.76 ว้าวข้อนี้มีทศนิยมกี่ตำแหน่งคะนักเรียน มีทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ เขียนเป็นจำนวนคละได้ว่า 12 เศษ 76 ส่วน 100 เพราะทศนิยม 2 ตำแหน่งต้องส่วนเป็น 100 ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ 9.158 ข้อนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ ข้อนี้ทศนิยม 3 ตำแหน่ง ทศนิยม 3 ตำแหน่งต้องมีส่วนเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ ต้องมีส่วนเป็น 1,000 แต่เป็นจำนวนเต็ม 9 นะคะ จำนวนเต็ม 9 เขียนเป็นเศษส่วนจำนวนคละได้ว่า 9 เศษ 158 ส่วน 1,000 แบบนี้ค่ะ พอจะเข้าใจวิธีการทำทศนิยมให้เป็นเศษส่วนแล้วใช่ไหมคะ ทบทวนอีกที ถ้าทศนิยม 1 ตำแหน่ง ก็ทำเป็นส่วน 10 ถ้าทศนิยม 2 ตำแหน่ง ต้องมีตัวส่วนเป็น 100 และถ้าทศนิยม 3 ตำแหน่ง ต้องมีตัวส่วนเป็น 1,000 นั่นเองค่ะ ลองมาดูโจทย์ข้อนี้กันค่ะ เขาบอกว่าให้นักเรียนกากบาททับเศษส่วนที่ไม่เท่ากับทศนิยมที่กำหนดให้ เน้นนะคะ กาตัวที่ไม่เท่ากับค่ะ มาดูกันค่ะ 9.4 คือทศนิยมที่กำหนดให้ และมีเศษส่วน 4 จำนวน ครูใบ้ให้ค่ะ โจทย์ข้อนี้จะมีตัวที่ไม่เท่ากับทศนิยมเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น นักเรียนหาให้เจอนะคะ คิดยังไงนะ ไหนครูบอกว่า 9.4 ต้องมีส่วนเป็น 10 เพราะมีทศนิยม 1 ตำแหน่ง ก็มีส่วนเป็น 10 แค่ตัวเดียวเอง แล้วตัวอื่นๆล่ะจะถูกได้ยังไง ลองมาดูกันค่ะ 9.4 เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า มีเต็มเต็ม 9 ก็เป็น 9 ทศนิยม 1 ตำแหน่ง ก็ต้องเป็นส่วน 10 ใช่ไหมคะ เศษ 4 ส่วน 10 แบบนี้ เจอแล้วค่ะ 1 ตัว ตัวนี้คือตัวที่เท่ากับ 9.4 แต่โจทย์ถามไม่เท่า ดังนั้นขีดถูกอันนี้ไว้ก่อนนะคะ หาตัวที่ไม่เท่าแล้วค่อยกากบาท ต่อไปค่ะ นักเรียนจำเรื่องเศษส่วนที่เท่ากันที่ครูเคยสอนได้ไหมคะ ตัวเลขเศษส่วนอาจจะไม่ใช่เลขเดียวกัน แต่มีค่าเท่ากัน ก็ต่อเมื่อหาเลขมาคูณทั้งเศษและส่วนก็ได้ หรือหาเลขมาหารทั้งเศษและส่วนก็ได้ ซึ่งจะต้องนำเลขเดียวกันมาหารทั้งเศษและส่วนนะคะ ข้อนี้ครูก็เลยมองว่า 4 กับ 10 เนี่ยเป็นจำนวนคู่ น่าจะมีตัวเลขที่หารตัดทอนได้ลงตัวก็คือเลข 2 เราก็จะหาร 2 ทั้งเศษและส่วนนะคะ ช่วยครูหน่อยนะ 2 หาร 4 ได้ 2 ค่ะ 2 หาร 10 ได้ 5 ครั้ง ก็จะได้เป็น 9 เศษ2ส่วน5ค่ะ 9 เศษ2ส่วน5มีค่าเท่ากับ 9 เศษ4ส่วน10นะคะ ซึ่งก็จะเป็นตัวที่เท่ากับ 9.4 นั่นเอง เหลือ 2 จำนวนแล้วค่ะนักเรียนที่เราจะต้องมาหากันว่าตัวไหนกันแน่ที่มีค่าไม่เท่ากับ 9.4 จริงๆแล้ว 9.4 สามารถเขียนเป็นเศษเกินได้นะคะนักเรียน เขียนเป็นเศษเกินได้ว่าให้นักเรียนรวมเลขเลยค่ะ 9.4 ก็เป็น 94 ส่วนด้วยทศนิยม 1 ตำแหน่งก็คือส่วน 10 แบบนี้ค่ะ การทำเป็นเศษเกินคือเอาจุดออกแล้วด้วยส่วนด้วยดูว่าทศนิยมกี่ตำแหน่งนะคะ ก็คือส่วน 10 อ้าว มาดูค่ะ ถ้าเราอยากทำส่วนให้เป็น 5 เราก็ต้องหาร 2 ทั้งเศษและส่วนใช่ไหมคะ เรากำลังจะเอา 2 ไปหารทั้งเศษและส่วนช่วยครูนะคะ 2 หาร 9 ได้ 4 ครั้ง 2 4 8 เหลือเศษ 1 2 เท่าไหร่ได้ 14 2 7 14 แล้วก็เอา 2 ไปหาร 10 ได้ 5 ครั้ง เท่ากับ 47 ส่วน 5 ค่ะ นี่ตัวนี้เองที่เท่ากัน ดังนั้นจำนวนที่ไม่เท่าก็คือเศษ 48 ส่วน 5 กากบาทไปเลยค่ะ พอจะเข้าใจวิธีการคิดแล้วใช่ไหมคะ อ้าว มาดูข้อต่อไปกันค่ะเด็กๆ 12.96 12.96 เขียนเป็นเศษส่วนได้อย่างไร จำนวนคละก็คือ 12 เศษ 96 ส่วน 100 ทำไมถึงเป็นส่วน 100 เพราะทศนิยม 2 ตำแหน่ง ข้อนี้ครูอยากจะทำให้เป็นส่วน 25 ดูสิ เพราะมันมี 25 ทั้ง 2 ตัว ทำให้เป็นส่วน 25 นักเรียนคะ 100 ทำยังไงให้เป็น 25 คะ หาร 4 เราต้องเอา 4 ไปหารทั้งเศษและส่วนค่ะ ช่วยกันนะคะ 4 2 8 เหลือเศษ 1 4 46 4 หาร 100 4 หาร 10 ได้ 2 ครั้งเหลือเศษ 2 4 เท่าไหร่ได้ 20 คะ 4 5 20 ดังนั้นเท่ากับ 12 เศษ 24 ส่วน 25 มีคำตอบไหมคะ นี่ไง อ้าว 12 เศษ 24 ส่วน 25 มีค่าเท่ากับ 12.96 ต่อไปค่ะ ทำ 25 ให้เป็น 75 ดีกว่า นักเรียนลองคิดสิคะ ทำ 25 ให้เป็น 75 ทำยังไง คูณ 3 ถูกต้องค่ะ เรามาลองคูณ 3 ทั้งเศษและส่วนดูนะคะ 24 คูณ 3 ครูคิดมาแล้วว่าได้ 72 ค่ะนักเรียน แล้วก็ 25 คูณ 3 ก็เป็น 75 ได้ 12 เศษ 75 เศษ 22 เศษ 72 ส่วน 75 นะคะ ได้ 12 เศษ 72 ส่วน 75 ซึ่งตรงกับตัวนี้ อ้าว ได้มาแล้วเหลือ 2 จำนวนค่ะ ที่เราจะหาว่าตัวไหนที่ยังเท่าอีก 12.96 เขียนให้อยู่ในรูปเศษเกินได้อย่างไร ครูบอกแล้วว่าเอาจุดออก แล้วก็ทศนิยม 2 ตำแหน่งก็คือส่วน 100 ก็กลายเป็น 1,296 ส่วน 100 คราวนี้อยากจะทำให้เป็นส่วน 25 ครูอยากตรวจสอบว่าตัวนี้เท่าไหม ทำเป็นส่วน 25 100 หารเท่าไหร่คะ หาร 4 ค่ะ เด็กๆลองช่วยกันหารนะ 4 3 12 4 2 8 เหลือเศษ 1 4 4 16 4 เท่าไหร่ได้ 100 4 25 ได้ 100 เมื่อกี้เราคิดไปแล้ว ก็จะได้เท่ากับ 324 ส่วน 25 ซึ่งตัวนี้ก็เท่ากัน ดังนั้นตัวที่ไม่เท่าแน่ๆก็คือจำนวนนี้ค่ะนักเรียน พอจะนึกออกแล้วใช่ไหมคะว่าเราควรที่จะทำตัวส่วนให้เป็นเท่าไหร่เพื่อที่จะตรวจคำตอบนะคะ ลองมาดูอีกข้อหนึ่งดีกว่า 26.425 ข้อนี้มีทศนิยม 3 ตำแหน่งต้องมีส่วนเป็นเท่าไหร่คะ ส่วนเป็น 1,000 ก็กลายเป็นจำนวนเต็ม 26 เลย เศษ 425 ส่วน 1,000 แบบนี้ ว้าว เจอแล้วตัวที่ 1 ตัวนี้ถูกนะคะ ต่อไปค่ะ เราลองมาทำให้เป็นส่วน 500 ดูบ้างดีกว่า ถ้าอยากให้เป็นส่วน 500 ต้องทำยังไงคะ หาร 2 ทั้งเศษและส่วน ช่วยกันหารนะคะ 2 หาร 4 ได้ 2 ครั้ง 2 หาร 2 ได้ 1 ครั้ง 2 หาร 5 ได้กี่ครั้งคะ ได้ 2 ครั้ง แต่เหลือเศษ 1 ค่ะนักเรียน ไม่ได้หารได้ลงตัวนะคะ เหลือเศษ 1 ส่วนด้านล่าง 2 หาร 1,000 ก็ได้ 500 ดังนั้น ตัวนี้ผิดแน่นอนค่ะ เพราะเขาบอกว่าได้ 212 แต่จริงๆแล้วไม่ได้ 212 พอดีค่ะ มันมีเศษ 1 เราก็เลยกาข้อนี้เลยค่ะว่าผิด ซึ่ง 2 ข้อนี้ก็ถูกนะคะ ทำไมถึงถูก นักเรียนลองไปคิดตามวิธีคิดที่ครูอธิบายแบบข้อที่แล้วดูนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้เป็นส่วน 40 เราจะต้องหารด้วยเท่าไหร่ ลองคิดดูเองนะคะ แต่ครูได้คิดมาแล้วว่าเศษส่วนทั้ง2จำนวนนี้มีค่าเท่ากับ 26.425 นะคะ เด็กๆ เป็นไงกันบ้างคะ พอจะทำได้กันแล้วใช่หรือไม่ ถ้าทำได้แล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกหัด แล้วถ่ายรูปส่งครูนะคะ เด็กๆทำงานให้เป็นปัจจุบัน สัปดาห์หน้าเราก็จะเรียนเรื่องต่อไปที่จะต้องใช้ความรู้เรื่องนี้อีก ดังนั้นครูอยากให้นักเรียนฝึกจนกว่าจะเข้าใจนะคะ แล้วเราจะได้เรียนเรื่องต่อไปได้อย่างง่ายขึ้น สำหรับวันนี้ก็เรียนรู้กันมาเยอะแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ